ท่านประธานครับผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมคิดว่าประเทศของพวกเราต้องการความหวัง ประชาชนต้องการความหวัง พวกเขาได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ว่ารัฐสภาแห่งนี้ครม.ชุดนี้ จะให้ความหวังกับพวกเขาได้หรือเปล่า และผมคาดหวังมากครับท่านประธาน ที่จะเห็นรัฐบาลชุดนี้ ภายใต้คำแถลงนโยบาย 14 หน้า มีคำว่าดิจิทัลเพียงแค่ 5 ครั้ง ทุกท่านจะใช้โอกาสของฝ่ายบริหารที่ท่านมีอยู่ วางแนวนโยบายด้านดิจิทัลที่ถูกต้อง และมีความชัดเจนมากกว่านี้ครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลที่มานั่งฟังด้วยตนเองนะครับ ทุกท่านครับส่วนตัวผมไม่เคยมองว่านโยบายทางด้านดิจิทัลนั้นเป็นภารกิจของกระทรวงดิจิทัล หรือกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเพียงแค่กระทรวงเดียว แต่เป็นพันธกิจหรือเป้าหมายร่วม ที่รัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่ในการวางสถาปัตยกรรมและโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัล ที่เป็นอนาคตให้กับประเทศร่วมกัน แล้วท่านมีหน้าที่ในการนำเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ ไปผนวกเข้ากับการดำเนินนโยบายของทุกกระทรวงต่างหาก แต่สิ่งที่ผมเห็นในวันนี้ครับนอกจากการใช้ดุลพินิจไม่ให้เอาสไลด์ขึ้นอย่างไม่เป็นธรรมแล้ว ผมคิดว่าคำแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีวันนี้น่าผิดหวังครับ ผมผิดหวังที่ผมไม่เห็นคำแถลงนโยบายด้านดิจิตอลที่เป็นการวางสถาปัตยกรรมและโครงสร้างพื้นฐาน ที่จะเป็นอนาคตของประเทศมากไปกว่าคำว่าดิจิตอลวอลเล็ตหรือกระเป๋าเงินดิจิตอล เพราะแต่เป็นนโยบายพรรคเดียวของพรรคเพื่อไทย ผมผิดหวังที่ผมไม่เห็นคำแถลงนโยบายคำว่า Cloud First Policy หรือนโยบายการเลือกใช้ Cloud ก่อนประกอบคำแถลงนโยบายเกี่ยวกับการจัดการด้านความปลอดภัยไซเบอร์ และการเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐในส่วนของด้านดิจิทัล ผมไม่เห็นคำว่า Open Contracting Policy หรือการเปิดเผยการใช้งบประมาณจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐตลอดทั้งกระบวนการในคำแถลงนโยบายด้านความโปร่งใสและการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเลยนอกจากตามคำสัญญาที่บอกว่าพวกเราจะบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ผมไม่เคยเห็นคำว่า Data Economy หรือเศรษฐกิจข้อมูล ประกอบคำแถลงนโยบายด้านการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ หรือเศรษฐกิจแห่งอนาคตเลย ท่านประธานครับ ยังมีอีกหลายนโยบายในคำแถลงนโยบายวันนี้ที่ผมคิดว่ามีแต่คำสัญญา แต่ขาดคำสำคัญครับ ที่คำแถลงนโยบายออกมาเป็นแบบนี้เพราะพวกท่านคือรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้ว ที่ทำให้รัฐไม่เคยเปลี่ยนแปลงใช่หรือไม่ เพราะเป็นรัฐบาลที่มีการแบ่งเค้กแบ่งกระทรวงตามผลประโยชน์ของพรรคการเมืองมากกว่าความเชี่ยวชาญของตัวรัฐมนตรีใช่ไหมครับ ภายใต้รัฐบาลแบบนี้ ทุกท่านคิดว่านายเศรษฐา ทวีสินจะมีอำนาจนำทางการเมืองเหรอครับ อำนาจนำ ที่ใช้ในการสั่งห้าม ไม่ให้ทุกกระทรวง ใช้งบประมาณจัดซื้อจัดจ้างซอฟต์แวร์หรือโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลที่ซ้ำซ้อน อำนาจนำในการสั่งทำให้ทุกกระทรวงจะต้องบูรณาการข้อมูลและแอปทุกแอปของภาครัฐเข้าเป็นแอปเดียว เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน อำนาจนำในการสั่งแก้ งบอุดหนุนเฉพาะกิจ ให้เปลี่ยนเป็นโครงการในการทำ digital transformation ให้กับท้องถิ่น เอาเทคโนโลยี IoT ไปแก้ปัญหาเมืองให้กับท้องถิ่น ภายใต้รัฐบาลแบบนี้ ท่านคิดว่า ท่านจะทำได้หรือครับ ท่านประธานครับวันนี้คือวันแถลงนโยบายของรัฐบาลซึ่งจะเป็นคำมั่นสัญญาว่าอีก4ปีต่อจากนี้ท่านมีข้อผูกมัดอะไรต่อรัฐสภาบ้าง ผมเชื่อว่าคำสำคัญและชุดนโยบายต่อจากนี้อีก3กลุ่มที่ผมจะนำเสนอ ถ้านายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน มีอำนาจนำจริง ท่านจะต้องทำได้ภายใน4ปีครับ กลุ่มนโยบายที่1ที่ผมอยากเห็นอยู่ในคำแถลงนโยบายวันนี้คือการวางโครงสร้างพื้นฐานด้านคลื่นความถี่ที่สำคัญเพื่อใช้ในการบริหารจัดการเมือง อย่าง LoRaWAN และ NB-IoT โครงข่ายโทรคมนาคมที่ใช้ในการรองรับอุปกรณ์ IoT อย่าง Smart Sensor ที่กินพลังงานต่ำเป็นจำนวนมากมาก มากไปกว่าการที่ใช้คลื่นสัญญาณ 5G แบบที่เราใช้อยู่ ท่านประธานครับผมคงไม่ต้องบอกว่าผมมีตัวอย่างดีๆในต่างประเทศเยอะแยะเต็มไปหมด อาทิเช่นประเทศฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์สิงคโปร์ที่เขาเอานำเอาเทคโนโลยี IoT มาใช้ในการจัดการปัญหาเมืองได้สำเร็จแล้ว สำหรับประเทศไทยเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นมากนักแต่ผมมีหนึ่งตัวอย่างดีๆที่ผมมีโอกาสไปปฏิบัติงานด้วยตนเองครับ ท่านประธานครับภายใต้พื้นที่7ตารางกิโลเมตรจำนวนประชากรกว่า 4,000 คนมีจำนวนผู้ใช้น้ำราว 1,400 มิเตอร์ วันนี้กระบวนการผลิตน้ำประปาสะอาดทั้งหมดในเทศบาลตำบลอาจสามารถเป็นระบบอัตโนมัติครับ และนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างเดียวของเทศบาลเดียวที่ใช้เงินลงทุนราวๆ10 ล้านบาท แล้วถ้าเราติดตั้งระบบแบบนี้ให้กับทั้งประเทศล่ะครับท่านประธาน ในประเทศที่คนกรุงเทพ ออกไปหน้าบ้านยังไม่เคยเห็น smart meter อยู่ที่หน้าบ้านเขาเลย และถ้าเรานำเอาเครือข่าย LoRaWAN แบบนี้หรือ NB-IoT ไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาเมืองอื่นๆทั้งประเทศอีกล่ะครับ อย่างเช่นฝุ่น PM 2.5 ก็อยู่ในคำแถลงนโยบายของท่าน ปัญหาเรื่องไฟส่องสว่างปัญหาน้ำท่วม ปัญหาการบังคับใช้กฎจราจร ก็ต้องใช้อุปกรณ์ IoT ประเภทอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก รัฐบาลจะสามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุน ได้ในอุตสาหกรรมใหม่ๆได้อีกขนาดไหน ผมลองคำนวณออกมาครับหลายแสนล้านบาทนะครับ ทุกท่านครับผมคงไม่ต้องย้ำว่าการวางโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้การดำเนินนโยบายแบบนี้เกี่ยวพันกับหลายกระทรวง ไม่ว่าจะเป็นการใช้งบประมาณผ่านเงินอุดหนุนเฉพาะกิจอยู่กับกระทรวงมหาดไทยอยู่กับพรรคไหนครับภูมิใจไทย การทำเกษตรแม่นยำหรือ precision farming ก็อยู่ในคำแถลงนโยบายของท่านต้องใช้โครงสร้างพื้นฐาน IoT แบบนี้เหมือนกัน เป็นภารกิจของกระทรวงเกษตรอยู่ในโควต้าพรรคไหนครับพลังประชารัฐ การสร้างอุตสาหกรรมใหม่เพื่อผลิตอุปกรณ์ IoT ในประเทศไม่ต้องไปซื้อของต่างชาติ ภารกิจของใครครับกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาติ การจัดสรรคลื่นความถี่และโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลเป็นภารกิจของกสทช.และกระทรวงดิจิทัล เป็นโควต้าของใครครับพรรคเพื่อไทย ทุกท่านคิดว่าการดำเนินนโยบายแบบนี้ ภายใต้นายกเศรษฐาทวีสินที่ขาดอำนาจนำทางการเมือง ท่านจะทำได้จริงเหรอครับ กลุ่มนโยบายที่2ที่ผมอยากจะเห็นอยู่ในคำแถลงนโยบายวันนี้คือการวางสถาปัตยกรรมและแนวนโยบายด้านดิจิทัลให้กับประเทศที่ถูกต้อง ที่ก่อนหน้านี้ประเทศไทยทำผิดมาแล้ว9 ปีประยุทธ์ก็ยังทำผิดอยู่เศรษฐา 1ก็ทำท่าว่าจะผิดต่อไปครับ นั่นคือแนวนโยบายด้านคลาวด์กลางภาครัฐและความปลอดภัยไซเบอร์ ที่มีความคำสำคัญคือคำว่า Cloud First Policy ด้านรัฐโปร่งใสและการปราบปรามการทุจริต Corruption ที่มีคำสำคัญคือ Open Contracting Policy และด้านคุณภาพซอฟต์แวร์และการเปิดเผย Source Code ภาครัฐที่มีคำสำคัญคือ Public Money Public Code ทุกท่านครับถ้าจะให้ผมเล่าว่าแนวนโยบายเหล่านี้ของรัฐบาลเศรษฐา 1ทำท่าว่าจะผิดต่อไปอย่างไร ผมขอยกตัวอย่างเปรียบเปรยดังต่อไปนี้ ทุกวันนี้เวลาหน่วยงานภาครัฐอยากจะทำแอปอะไรขึ้นมาสักหนึ่งแอปเขาทำยังไงครับ ลองถามรัฐมนตรีดูก็ได้นะครับ จ้างผู้รับเหมาแบบ turnkey ความหมายคือให้เงินไปทั้งก้อนแล้วได้แอปกลับมาเสร็จสรรพ เป็นกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างมาตรฐานครับเหมือนกับเวลาที่หน่วยงานภาครัฐ จะต้องการสร้างสำนักงานใหม่ก็อาจจะไปจ้างผู้รับเหมามาขึ้นตึกหลังใหม่ให้แล้วก็ได้ตึกกลับมาแบบ turnkey เช่นเดียวกัน ปัญหาอยู่ที่ไหนครับ ปัญหาอยู่ที่ทุกวันนี้นอกจากภาครัฐจะจ้างผู้รับเหมาให้สร้างแอปให้แล้ว หลายๆ ครั้ง ภาครัฐยังจ้างให้เขาดูแลความรักษาความปลอดภัยแอปให้อีก พูดง่ายๆก็คือกำลังจะบอกว่าเหมือนคุณไปจ้างคนสร้างตึกให้มาเป็นยามเฝ้าตึกนะครับ แล้วถ้าวันดีคืนดียามเฝ้าตึกแอบเอาของในตึกออกไปขายเกิดอะไรขึ้นครับแบบหน้าข่าวเลย ก็ข้อมูลภาครัฐหลุดออกไปอยู่ในมือผู้ไม่หวังดีไงครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ผมว่าทำไมเราถึงต้องใช้คลาวด์ ทำไมภาครัฐถึงต้องใช้คลาวด์ ทุกวันนี้เวลาเราขึ้นสำนักงานใหม่เราก็ไม่ต้องสร้างตึกใหม่เสมอไปใช่ไหมครับเราไปเช่าออฟฟิศเขาอยู่ก็ได้ นอกจากเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณลดความซ้ำซ้อนของการลงทุนแล้ว การดูแลรักษาความปลอดภัยแบบที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยก็ดีขึ้นด้วย เช่นกันครับ พอภาครัฐหันไปใช้คลาวด์เหมือนคุณไปเช่าตึกเขาอยู่และเอาแอปทุกแอปมาอยู่ในตึกเดียวกันเพื่อให้รัฐบาลสามารถควบคุมรักษาความปลอดภัยให้กับทุกแอปได้แบบหมดจดเบ็ดเสร็จเป็นมาตรฐานเดียวกันได้ นี่คือภาพสถาปัตยกรรมทางด้านดิจิตอลผ่านการเปรียบเปรยอย่างง่ายที่ผมอยากเห็นในการแถลงนโยบายวันนี้ ซึ่งต้องมาจากไหนครับ มาจากการวางแนวนโยบายทางด้านดิจิตอลที่ถูกต้องที่ท่านยังไม่พูดถึงในคำแถลงนโยบาย คำว่า Cloud First Policy ครับหรือการเลือกใช้ Cloud ก่อนมีตัวอย่างดีๆจากต่างประเทศที่ดำเนินการจนประสบความสำเร็จแล้วมากมายเต็มไปหมดทั่วโลก ประเทศอังกฤษครับภายหลังจากการทำ Data Classification หรือการจำแนกชั้นความปลอดภัยข้อมูลพบว่า 90% ของข้อมูลภาครัฐสามารถขึ้น Public Cloud ได้ทั้งหมดแล้วครับ คำว่า Public Cloud ไม่ใช่ Cloud กลางภาครัฐนะครับท่านรัฐมนตรีโปรดเข้าใจให้ถูกต้อง Public Cloud คือ Cloud สาธารณะอย่างเช่น AWS Google GCP และ Microsoft Azure สหรัฐอเมริกาตัวเลขนี้อยู่ที่ 88% ครับ สิงคโปร์ออสเตรเลียและอีกหลายประเทศทั่วโลกเขาก็ย้ายขึ้น Public Cloud ไปหมดแล้วครับ แต่ประเทศไทยยังติดลูปอยู่กับคำว่าข้อมูลภาครัฐเอาขึ้นคลาวด์ไม่ได้ ไม่ก็ติดลูปอยู่กับคำว่าจะทำคลาวด์กลางภาครัฐที่ภาครัฐทำเองทำยังไงก็ไม่สำเร็จครับ คำสำคัญที่2ที่ผมอยากจะเห็นในการสร้างสถาปัตยกรรมด้านนโยบายด้านดิจิตอลก็คือด้านรัฐโปร่งใสมีคำสำคัญคือคำว่า Open Contracting Policy หรือการเปิดเผยข้อมูลการใช้งบประมาณภาครัฐในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตลอดทั้งกระบวนการที่ธนาคารโลกรับรอง ขณะนี้มีกว่า 30 ประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศในกลุ่ม G7 G20 ที่มีการเอามาตรฐานสากลที่ชื่อว่า OCDS หรือ Open Contracting Data Standard ไปประยุกต์ใช้เรียบร้อยแล้วครับ ผลลัพธ์คืออะไรครับท่านประธาน ยูเครนประหยัดงบประมาณลงได้ 6,000 ล้านเหรียญสหรัฐหลังจากใช้ OCDS ช่วยให้ภาคประชาสังคมเข้ามาตรวจสอบและระบุความผิดปกติของการประกวดราคาได้ 33,000 กว่าครั้งช่วยลดการผูกขาดการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐไปได้ถึง 45% มอลโดวาประเทศซึ่งมีอัตราส่วนผู้ติดเชื้อ HIV สูงเป็นอันดับต้นๆในทวีปยุโรป OCDS ช่วยลดราคายา HIV ลงไปได้ถึง 19% อังกฤษออสเตรเลียรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียด้วยกันครับ อินโดนีเซียมาเลเซียไต้หวัน รัฐบาลเหล่านี้ได้ประกาศใช้นโยบาย OCDS กันหมดแล้วครับ นี่แหละครับคำสำคัญคำว่า Open Contracting Policy หรือการเปิดเผยการใช้งบประมาณภาครัฐตลอดทั้งกระบวนการในมาตรฐานที่ธนาคารโลกรับรอง ไม่ใช่แค่คำสัญญาว่ารัฐบาลจะบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามคำแถลงนโยบายหน้าสุดท้ายของนายเศรษฐาทวีสิน คำสำคัญคำสุดท้ายในกลุ่มนโยบายนี้คือด้านคุณภาพและการลดความซ้ำซ้อนในการพัฒนาซอฟต์แวร์ของรัฐบาลครับ มีคำสำคัญคือคำว่า Public Money Public Code หรือเงินประชาชนโค้ดประชาชน ในปี 2016 หรือ 7 ปีที่แล้วครับโอบามาประกาศนโยบาย The People's Code หรือโค้ดประชาชนเพื่อบังคับให้ทุกหน่วยงานของสหรัฐต้องเปิดเผย source code ของหน่วยงานตัวเองขึ้น GitHub รัฐบาลสหรัฐ GitHub รัฐบาลสหรัฐนะครับ ท่านรัฐมนตรี ไม่ต่ำกว่า 20% ของจำนวนซอฟต์แวร์ทั้งหมดที่หน่วยงานนั้นจ้างเหมาพัฒนาขึ้นใช้เอง เมื่อ 2 ปีที่แล้วเยอรมนีก็ตามไปติดๆครับประกาศแนวนโยบายแบบเดียวกันเลยเพื่อบังคับว่าต่อจากนี้ ทุกสัญญาจ้างพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ใช้เงินภาษีของประชาชนต้องเป็นโค้ดประชาชน ในประเทศอินเดียครับมีการประเมินว่า Open Source จะช่วยทำให้เกิดการ reuse หรือการนำซอฟต์แวร์กลับมาใช้ซ้ำไม่ต้องผลิตซ้ำๆช่วยประหยัดงบประมาณลงได้ถึง 34,000 ล้านบาท สุดท้ายครับท่านประธานผมอยากจะชวนทุกท่านดูตามภาพบนหน้าจอ ภาพบนหน้าจอต่อไปนี้คือภาพของเว็บไซต์ github.com ที่รวบรวม source code ของหน่วยงานรัฐบาลต่างๆประเทศทั่วโลกที่เปิดเผยเป็น Open Source หมดแล้วตามนโยบายเงินประชาชนโค้ดประชาชน70 กว่าประเทศ 1,000 ถึง 1,500 หน่วยงานภาครัฐ ที่เป็น Open Source ครับ ประเทศเพื่อนบ้านเราอยู่ใกล้ๆครับติดเราเลยตะวันออกเฉียงใต้ก็มีนะครับ repository บน GitHub แต่ประเทศไทยไม่มี นโยบายนี้นอกจากจะช่วยในการประหยัดงบประมาณแล้วยังทำให้ภาคประชาชนภาค เอกชนสามารถนำซอฟต์แวร์ที่ภาครัฐเป็นคนพัฒนาจากเงินภาษีของพวกเขาไปต่อยอดในระบบเศรษฐกิจได้ และทำให้ตัวซอฟต์แวร์มีมาตรฐานและมีคุณภาพเพิ่มขึ้นด้วยครับท่านประธานปลอดภัยมากขึ้นด้วย ผมว่าถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลจะต้องประกาศเพื่อปักธงให้วงการ Open Source ไทยปรากฏอยู่บนแผนที่โลกบ้างไม่ได้พูดอยู่คำเดียวว่า digital wallet digital wallet ประเทศมันไปไม่ถึงไหน กลุ่มนโยบายที่3ครับที่ผมอยากเห็นอยู่ในคำแถลงนโยบายวันนี้คือการวางรากฐานให้กับเศรษฐกิจแห่งอนาคต คำสำคัญของกลุ่มนโยบายนี้มีอยู่2คำครับ1ก็คือคำว่า Digital ID หรือบัตรประชาชนดิจิตอล และ2 Data Economy หรือเศรษฐกิจข้อมูล ทุกท่านครับทุกวันนี้เวลาที่เราใช้บริการต่างๆบนโลกออนไลน์ในภาคเอกชนท่านรู้สึกง่ายหรือยากครับ กลับกันแต่ถ้าเป็นบริการออนไลน์ของภาครัฐล่ะครับอย่างเช่น การลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการต่างๆท่านคิดว่ายากหรือง่าย ผมเชื่อว่าทุกท่านมีคำตอบอยู่ในใจทำไมเราถึงรู้สึกว่าการใช้บริการภาครัฐมันยากเหลือเกิน ยากกว่าของเอกชน คำตอบก็คือคำสำคัญที่ผมจะมาตอบวันนี้ก็คือในเรื่องของคำว่า digital ID หรือบัตรประชาชนดิจิตอล โครงสร้างพื้นฐานที่ใช้เป็นการยืนยันตัวตนของเราในโลกออนไลน์ในฐานะประชาชนในฐานะผู้ใช้บริการภาครัฐ เป็นคำสำคัญของเศรษฐกิจแห่งอนาคต ที่รัฐบาลไม่พูดไม่ได้ digital ID กับบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทั่วประเทศมันคนละเรื่องนะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจให้ดี ทุกท่านครับ ผมมีตัวอย่างดีๆจากประเทศสิงคโปร์เพื่อยกตัวอย่างให้ทุกท่านเห็นภาพในสิงคโปร์เขามี digital ID ที่ชื่อว่า Singpass ทันทีที่ล็อกอินผ่านกระบวนการที่มีความปลอดภัยเพื่อยืนยันว่าผมเป็นชาวสิงคโปร์จริง ผมจะสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐได้กว่า 2,000 บริการไม่ว่าจะเป็นการเสียภาษีการจ่ายค่าปรับการเซ็นเอกสารเพื่อยืนยันธุรกรรมออนไลน์ ในเอสโตเนียเองบริการภาครัฐทั้งหมด 99% ครับยกเว้นการแต่งงานและการจดทะเบียนหย่าก็ทำออนไลน์ได้ทั้งหมดแล้วรวมถึงสิทธิในการเข้าชื่อเสนอกฎหมายและการเลือกตั้งออนไลน์ด้วย ตัวอย่างสุดท้ายครับ ตัวอย่างนี้พลาดไม่ได้ ประเทศอังกฤษครับ กว่า 7,000 บริการภาครัฐ ที่เคยถูก host กระจัดกระจายอยู่ใน 2,000 เว็บไซต์ของรัฐบาล เขาใช้เวลาเพียงแค่เท่าไหร่ครับ 3-4 ปี สมัยรัฐบาลเดียวนะครับ ในการรวมบูรณาการบริการภาครัฐทั้งหมด ให้มาอยู่บนเว็บไซต์เว็บไซต์เดียวนั่นก็คือ gov.uk ที่ทำให้ประชาชนชาวอังกฤษทุกวันนี้ล็อกอินด้วยบัตรประชาชนดิจิตอล user เดียว แล้วทำธุรกรรมกับภาครัฐทั้งหมดออนไลน์ได้หมดเลยฮะท่านคิดว่าการทำแบบนี้ภายใต้รัฐบาลชุดนี้จะสามารถทำได้หรอครับทำไมเขาทำไม่ได้ทำไมประเทศไทยทำไม่ได้ ผมเชื่อว่านอกจากคำสำคัญคำว่า API หรือ Application Programming Interface โทษนะครับ ถ้าท่านรัฐมนตรีรู้จักก็สามารถชี้แจงได้ ที่ทำให้ประเทศสิงคโปร์สามารถมอนิเตอร์ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้แบบ real time และคำว่า Digital ID หรือบัตรประชาชนดิจิตอลที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้ เรายังมีคำสำคัญอีกคำหนึ่งที่ผมพูดมาโดยตลอดในการอภิปรายครั้งนี้ก็คือคำว่าอำนาจนำของคนเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านคิดว่า 3-400 แอป ที่อยู่กับ 20 กระทรวง ที่วันนี้ต่างคนต่างทำมีผู้รับเหมาประจำกระทรวง เก็บค่า MA ค่าดูแลรักษาแอปเข้ามาทุกปี นายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน ท่านจะกล้าสั่งทุบโต๊ะ สั่งให้ทุกกระทรวง โยนงบประมาณทิ้ง ยกเลิกแอปเสีย แล้วเชื่อม API เข้ามาเป็นแอปแอปเดียว แบบที่ gov.uk ทำได้ภายใน 3-4 ปีเหรอครับ ผมไม่เชื่อคำสำคัญสุดท้ายที่ผมจะอภิปรายในวันนี้ก็คือคำว่า Data Economy หรือเศรษฐกิจข้อมูล หรือการใช้ประโยชน์ข้อมูลในเชิงเศรษฐกิจและสังคม ทุกท่านครับ จากผลการศึกษาของ Global Partnerships for Sustainable Development Data หน่วยงานที่ทำงานใกล้ชิดกับ UN ในส่วนของการนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน สรุปว่าทุกๆ 1 บาทที่เราลงทุนใน Ecosystem หรือระบบนิเวศข้อมูล จะช่วยให้ผลตอบแทนกลับมาถึง 32 บาทครับ McKinsey บริษัทที่ปรึกษาชั้นนำของโลก สรุปผลการศึกษาในปี 2016 ออกมาว่า เพียงแค่เปิดให้มีการถ่ายโอนข้อมูลส่วนบุคคลทางด้านการเงินอย่างสะดวก ภายใต้ความยินยอม และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชน หรือที่เราเรียกกันว่าการทำ Open Banking จะช่วยสร้างผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจอย่างเดียว กลับมาได้ราวๆ 1.5% ของ GDP ในอังกฤษและสหรัฐอเมริกา และ 4-5% ของ GDP ในประเทศอินเดีย ทุกท่านครับ นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างของการใช้ประโยชน์ข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจแค่ตัวอย่างเดียว นั่นก็คือด้านการเงิน ยังมีตัวอย่างการใช้ประโยชน์ข้อมูลอีกหลาย ๆ ด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ หรือที่เรียกกันว่า Digital Health ผ่านการทำ HIE หรือ Health Information Exchange เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพระหว่างโรงพยาบาล ที่ช่วยให้ไต้หวันครับ ทุกวันนี้สามารถลดการจ่ายยาซ้ำซ้อนไปได้ถึง 9,000 ล้านบาท ด้านการเงิน ด้านการเดินทางครับขออภัยครับ โดยอาศัยข้อมูลจาก telco หรือค่ายมือถือ เพื่อนำมาวิเคราะห์และใช้ประโยชน์ในการวางผังเมือง และการดำเนินนโยบายด้านการท่องเที่ยว สองคำสำคัญนี้เองครับก็คือคำว่า Digital ID หรือบัตรประชาชนดิจิทัลและ Data Economy หรือเศรษฐกิจข้อมูล คือการวางรากฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจแห่งอนาคตให้กับประเทศ ท่านประธานครับผมเชื่อว่าวันนี้ผมได้อภิปรายเพื่อแสดงให้ทุกท่านเห็นแล้วว่าประเทศไทยยังมีโอกาส โอกาสที่รัฐบาลจะนำเอาข้อเสนอเชิงนโยบายเหล่านี้ซึ่งไม่ได้เป็นภารกิจของกระทรวงดิจิทัลหรือกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเพียงแค่กระทรวงเดียว แต่หากเป็นพันธกิจหรือเป้าหมายร่วมที่ทุกกระทรวงจะต้องดำเนินการร่วมกัน สิ่งที่ผมไม่อยากเห็นเลยครับ คือการแบ่งเก้าอี้แบ่งเค้กแบ่งกระทรวงภาพของนายกรัฐมนตรีที่ขาดอำนาจนำ การดำเนินนโยบายต่างคนต่างทำเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านดิจิตอลกระจัดกระจายขาดการบูรณาการ ภาพที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลถูกส่งมานั่งคุมกระทรวงเพราะคุมคลื่นความถี่และคุมดาวเทียมคือสิ่งที่ผมไม่อยากเห็นนะครับผมไม่ได้บอกว่าท่านทำ ผมก็ได้แต่หวังว่าคณะรัฐมนตรีที่วันนี้นั่งอยู่ในห้องประชุมจะรับนำเอานโยบายที่ผมได้นำเสนอไปวันนี้ไปปรับใช้รวมถึงให้คำมั่นสัญญาในที่ประชุมแห่งนี้ว่า ท่านจะให้ความสำคัญกับคำสำคัญที่ผมได้นำเสนอไว้ไปดำเนินการในอีก4 ปีข้างหน้านี้ครับขอบคุณครับ